ไปต่อกันทางด้านมิติใหม่แห่งการไหว้พระขอพรโดยใช้เทคโนโลยีนะคะ VR 360 องศาครั้งแรกในประเทศไทยค่ะที่เดียวในภาคใต้กับนะคะสำหรับนะคะการวาร์ปขอพรพระตรีมูรติผ่านร่างอวตารในโลกเสมือนจริงไปติดตามกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะถือว่าได้มีการใช้เทคโนโลยีนะคะสำหรับทางด้าน VR 360 องศาครั้งแรกในไทยที่เดียวในภาคใต้ค่ะกับสำหรับตัว Meta Lux นะคะซึ่งถือว่า ตัวนี้ ก็จะเป็นการวาร์ปขอพรพระตรีมูรติผ่านร่างอวตารในโลกเสมือนจริงด้วยเทคโนโลยี VR 360 องศา เหมือนเดินทางไปบูชาด้วยตัวเองค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ได้มีการเปิดวาร์ปขอพรรับพลัง สร้างความสำเร็จตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์เลยค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งลูกค้าทั้งเด็กให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะบางคนก็พาแฟนแล้วก็ครอบครัวมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ถือว่าเป็นครั้งแรกของภาคใต้ด้วยค่ะทางด้านนายพลพัฒน์เหมือนเจริญอายุ 29 ปีพนักงานอีเวนต์เปิดเผยนะคะว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากทางเซ็นทรัลนะคะที่ให้ลูกค้าเดินทางมาค่ะมาซื้อสินค้าในห้างได้มาขอพรนะคะพระตรีมูรติค่ะซึ่งปีนี้เป็นปีแรกในการจัดกิจกรรมนี้ซึ่งเด็กที่มาไหว้พระก็เปิดเผยนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมกิจกรรมไหว้พระแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้ที่ไหนมาก่อนก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนลองมาร่วมกิจกรรมนี้ดูจะได้เห็นถึงความแปลกใหม่แล้วก็ได้ขอพรพระตรีมูรติแบบเสมือนจริงด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาก็ก้าวไกลนะคะคุณผู้ชมคะ ไปกันได้นะคะที่ Central Festival หาดใหญ่นั่นเองนะคะ